บ้านหลังใหม่ของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอย้ายเข้ามาอยู่คนเดียว ซึ่งเป็นบ้านมือสอง บรรยากาศในบ้านเงียบสงบ ตั้งอยู่ในซอย มีสวนเล็กๆ แลดูอบอุ่นในตอนเย็นๆ แต่พอกลางคืน ความเงียบมันเงียบจนผิดปกติ
เงียบจังเลย ไม่มีเสียงรถ ไม่มีคนเลยฮะ เอ๊ะ เสียงอะไร เหมือนมีคนเดินอยู่ชั้นบน
เธอได้แต่สงสัย ต่อมา กลิ่นบางอย่างลอยมาในบ้าน กลิ่นมันเหม็นเน่า แม้จะทำความสะอาดแล้วก็ตาม แต่ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ มีของบางอย่าง
นี่มันตุ๊กตาเก่า ทำไมถึงอยู่ในตู้ลึกขนาดนี้ ใครเอามาเก็บไว้ โยนทิ้งดีกว่า รู้สึกแปลกๆเวลาที่มอง
คืนนั้น เธอฝันว่ามีใครบางคนเดินวนไปมาอยู่ข้างเตียง พอตื่นขึ้น พื้นข้างเตียงมีรอย คล้ายรอยเท้า ซึ่งเธอแน่ใจว่าไม่ใช่รอยเท้าเธอ วันต่อมา เธอพึมพำกับตัวเองว่า
เมื่อคืนฝันอีกแล้ว ฝันว่ามีคนยืนอยู่ปลายเตียง เหมือนจะพูดอะไร แต่ฟังไม่ออก
เธอพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
นั่นเสียงอะไร
พูดจบ เธอก็เดินไปดูในห้องน้ำ เธอแปลกใจมาก ทำไมมีรอยมือบนกระจกห้องน้ำ พอตอนกลางคืน เธอนอนไม่หลับ เธอเริ่มกลัวกลางคืน เปิดไฟทิ้งไว้ แต่ไฟก็มักจะดับเองเสมอ และทุกคืน จะมีเสียงเหมือนเก้าอี้ขูดพื้นจากชั้นบน หลายวันต่อมา ภายในบ้าน มีแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา แต่กลับไม่ได้ทำให้บรรยากาศในบ้านอบอุ่น มันกลับเผยให้เห็นฝุ่นละเอียดลอยวนอยู่ในอากาศ เหมือนละอองควันจากบางสิ่งที่เน่าเปื่อย หญิงสาวเชิญช่างซ่อมบ้านมาตรวจสอบเสียงดังใต้บันได เมื่อพวกเขาถอดแผ่นไม้ กลิ่นเหม็นคาวปนกลิ่นอับ ก็พุ่งออกมาราวกับไม่ยอมให้ใครได้หายใจ
ทำไมกลิ่นมันแรงขนาดนี้
ใต้แผ่นไม้ มีรอยฉาบปูนที่ถูกขูดบางส่วน เผยให้เห็นเศษผ้าที่เปื้อนคราบน้ำตาลเข้ม ช่างกำลังจะหยิบขึ้นมา แต่หญิงสาวกลับรู้สึกว่ามีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในมุมตา ตุ๊กตาที่เธอทิ้งไปเมื่อวันก่อน มันกลับมาอยู่ในนี้ ในห้องใต้บันได
ตุ๊กตามาอยู่นี่ได้ยังไง ก็โลทิ้งไปแล้วนี่ ไม่ มันขยับเอง ฉันเห็นนะ
ตุ๊กตาค่อยๆเอียงหัว และเสียงกลไกเล็กๆในตัวมันดังกรอบกรอบ ราวกับข้อต่อกำลังหักงอ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นคือ ริมฝีปากตุ๊กตาที่ขยับช้าๆแล้วกระซิบ ไปอยู่ด้วยกันนะ ไปอยู่ด้วยกันนะ ทันใดนั้น เสียงเคาะจากใต้บันไดก็ดังขึ้นพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ราวกับใครบางคนกำลังพยายามดันตัวออกมาจากด้านใน เสียงหัวเราะที่ดังจากทุกมุมบ้านกำลังบอกว่า สิ่งที่อยู่นี่ต้อนรับเธอแล้ว และไม่มีวันปล่อยให้เธอกลับไป ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยหลังวันนั้น แล้วบ้านหลังนี้ก็กลับมาเงียบอีก เหมือนเดิม แต่ในบางคืน ยังมีคนได้ยินเสียงเคาะจากใต้บันไดอยู่บ่อยๆ เหมือนบางอย่างยังคงติดอยู่ข้างใน